โอเค สาเหตุที่กูทำคลิปนี้ขึ้นมา ก็เป็นเพราะว่ามันมีพวกเพื่อนๆใน Discord ของกู ใน Discord ของกูอ่ะ คือมันมีคนตั้งข้อสงสัยว่าไอ้มีมอัศวินรัตติกาลน่ะ คือมันเกิดขึ้นมาได้ไง ซึ่งกูสงสัยเหมือนกันว่ามันเกิดขึ้นมาได้ไง กูเลยจะมาทำคลิปนี้นั่นเอง และก่อนอื่นก็ขอบอกไว้ตรงนี้เลยว่าวันที่ 28 29 30 ของเดือนนี้ก็คือเดือนสิงหานั่นเอง ก็คือกูจะไม่อยู่บ้าน นั่นแปลว่ากูต้องมาทำคลิปนี้ก่อนถึงวันที่ 28 นั่นเอง โอเคเอาเป็นว่าอย่าไปใส่ใจเรื่องนี้เลยเอาล่ะ เรากลับมาดูคลิปของเราต่อ และก่อนที่เราจะไปดูมีมอัศวินรัตติกาล เรามาดูมีมที่มาก่อนไอ้เจ้ามีมนี้นั่นก็คือมีมเอเทนั่นเอง โดยเจ้ามีมนี้นะ ถือกำเนิดขึ้นมาด้วยบัญชี TikTok หนึ่ง ซึ่งต้องขอบอกเลยว่ากูหาคลิปต้นฉบับไม่เจอจริงๆ เพราะมันมีออกมาหลายรูปแบบมาก เพราะฉะนั้นเอาตัวอย่างคลิปนี้ไปดูก่อน โดยเจ้ามีมเอเทนตัวนี้มักจะถูกเล่นกับรูปภาพของคู่รักคู่หนึ่ง โดยจะมีเพลง
Habits.
เป็นพื้นหลัง และสาเหตุที่มีมเอเทนต้องเล่นกับรูปภาพของคู่รักคู่หนึ่ง นั่นเป็นเพราะว่าในซีรีส์ The Boys ภาคที่ 1 และตอนที่ 1 เอเทนนั้นได้วิ่งทะลุตัวของโรบิน ซึ่งเป็นแฟนของพระเอกอย่างฮิวอี้ พร้อมประโยคในตำนานอย่างฉันหยุดไม่ได้
ฉันหยุดไม่ได้ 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 โรบิน
และหลังจากที่มีมนี้นั้นได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายในหมู่ TikToker ชาวไทยท่านหนึ่ง จึงได้ทำการแทนที่ตัวเอเทนด้วย Griffith ในร่างเฟมโตหรือก็อดแฮนที่ทุกคนเรียกกัน ซึ่งสาเหตุที่เอเทนถูกแทนที่ด้วยรูปภาพของ Griffith ในร่างเฟมโต ซึ่งผมก็ไม่คงต้องอธิบายอะไรมากหรอกนะ ใช่ไหม และหลังจากนั้นไม่กี่วัน TikToker ชาวไทยอีกท่านหนึ่ง จึงได้ทำการเปลี่ยนจากเพลง
Habits.
และเปลี่ยนเป็นเพลงอัศวินรัตติกาลของยังโอม ซึ่งสาเหตุที่ทำไมต้องเป็นเพลงอัศวินรัตติกาล เผื่อมีคนไม่รู้ Griffith ในร่างเฟมโตนั้นมีลักษณะคล้ายกับแบทแมน เอาง่ายๆคือชุดเกราะมันโคตรคล้ายกับแบทแมนเลย โดยเฉพาะตอนที่มันกางปีก โดยเราสามารถเห็นไอ้เจ้ามีมนี้ได้อย่างแพร่หลายใน IG Facebook Twitter TikTok และ YouTube แต่เมื่อเราเห็นมีมนี้ไม่ใช่ว่าเราจะสามารถเจอได้แค่ เอเทนและ Griffith เท่านั้น นั่นหมายความว่าเราจะสามารถใส่รูปตัวเหี้ยอะไรก็ได้ ที่มันเป็นไอ้พวกคณะทำลายชีวิตคู่รักอะนะ เอาล่ะและนี่ก็คือข้อมูลคร่าวๆที่ผมนั้นทำการรวบรวมมาให้ หากคลิปนี้มีข้อมูลตกหล่นหรือผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ